สวัสดีครับผม ร้านบังดุลนะครับ นี่ก็จะเป็นบ่วงแขวน ดักนกอีลุ่มนะครับ บ่วงแขวนดักนกอีลุ่มเนี่ย จะใหญ่กว่านกกวักนะครับ บ่วงแขวนดักนกอีลุ่มจะใหญ่กว่านกกวัก บ่วงเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ ห้านิ้วครึ่งนะครับห้านิ้วนะครับ ประมาณ ประมาณ ห้านิ้วนะครับห้านิ้วครึ่งนะ อยู่ประมาณนี้นะครับถ้าเป็นนกกวักมันสี่นิ้วครึ่งสี่นิ้วประมาณนี้ครับ นกกวักจะเล็กกว่าอันนี้เป็นของดักนกอีลุ่มนะครับ ตัวนี้สี่สิบบ่วงนะครับ ต่อด้วยสาย พี อี รังเก็บ สีดำนะครับแล้วก็สาย เอ็น สีเขียว เบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็เชือกด้านบนจะเป็นสีเขียวนะครับ เอาไว้ดักนกอีลุ่มนะบ่วงใหญ่นะนกอีลุ่มเนี่ย นกอีลุ่ม ประมาณห้านิ้วครึ่งนะ ใครที่สนใจ บ่วงแขวนดักนกตูมนะครับนกตูม ก็หรือนกกวักนะครับก็ติดต่อได้ครับร้านบังดุลโทรศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สาม เก้า แปดนะครับหรือว่าจะเก็บปลายทางหรือว่าจะเข้าไลน์ก็ได้ครับเบอร์โทรผมเลยครับ เก็บเงินปลายทางครับผม